ไม่ไม่คือไม่ได้กูลนเฉยๆกูลนเฉยๆเมื่อกี้กูลนเฉยๆกูเล่นดีๆนะตายแล้ว เมื่อกี้กูลนเฉยๆกูไม่ลนแล้วกูชนะไปแล้วเมื่อกี้
ทัวร์เป็นเหตุ ตอนตอนอันบางหันซื้อเขตมันบอกแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วชื่อคาเคที่ ชื่อเคที่ค่ะ คงเป็นมานานแล้วสิ เคที่สวยเป็นวะ มีความสุขจังหนอ ฟันลายบนนอกคอย สับสนอีหลีละคอยว่า อืม คาที่เออคือ เอฟซีได้จากเคทีป่ะนะ โอ้ยอุ้ยคือว่าบางหันไหมเบิ้ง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  เอากล้องอันนี้ปิดไว้เด้อให้เห็นเครื่องหน้าคืออยู่เด้อล่ะคือผู้หญิงอยู่เด้ ได้ปะ
อุ๊ย
อืม นี่เอาปิดไว้
มันนั่งฟาร์มของอยู่เมื่อกี้
อืม คือว่ะเฮ้ยคือคือคือปิดไว้เครื่องหน้านี่ ว่ากูจีบเอาเจ้าของซะบ่คือ ว่าคือว่าปิดหน้าแล้วไหมว่ากูจีบเอาเจ้าของซะบ่ จีบเอาเจ้าของได้บ่นี่ เอ้า คือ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 อีเด้ ผมก็ว่าคือล่ะ บ่ได้เอาวิกไปไว้นำเรา วิกข่อยซะเนาะ ข่อยซื้อมาเอง หาแนวมาค่ายเขียดเหรียญซื้อนี่แหละให้มาจอค่ายเขียดเหรียญซื้อ ลงทุนคือหยัง น้องเคทีก็หนวดบ้างเลยค่ะเป็นแบบ <laughs> จีบได้ไหมคนสวย ผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่จังหวัดหยังคะ ขอให้เป็นอีหลีได้ไหมโอ้ยขอไปคุยก็ว่าเป็นดอก สิจีบผู้สาวบ้านนี้ก็ได้ ไม่นะเขตไม่จริงใช่ไหม เบิ่งเอาเบิ่งเอาจ้าเบิ่งเอา เบิ่งเอาด้วยจ้า คือว่ะว่ากูสิจีบเอาเจ้าของดอก เนี่ยปิดคือเด้เบิ่งเครื่องนั่นเครื่องนี่คือผู้หญิงเลย <laughs> สิบ่ซื้อทั่วยี่ห้อนี้อีกเลย เอาอีหลีว่าข้อยสิจีบเอาเจ้าของอีหลีข้อยสิจีบเอาเจ้าของดอกอืม มันจั่งง่ายมันจั่งติดไง อ๋อ
โอ้ยแม่งยืนมองทำไมวะ
พี่ชายคนเดิมฉันหายไปไหนวะฉัน ไม่น่ากินถั่วเลยลูก ยินดีด้วยคุณให้ลูกสาวอีกคนค่ะ very good แก้ว เป็นก็คืออยู่ได้ละโอ้บ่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 
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอ
อืมว่ะ